안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของเบมอนกันดีกว่า เพราะว่าในตอนนี้ทางค่ายอย่าง YG เนี่ยได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับสำหรับการโปรโมทของ BABYMONSTER โดยการเปิดเผยของทางค่ายนั้นบอกว่ายังไม่มีแผนสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ BABYMONSTER บนรายการเพลงหรือว่าขึ้น stage show นั่นเองนะครับ หลังจากที่เดบิวต์ปุ๊บปล่อยเพลงปล่อย MV ออกมานะครับ กระแสของเบมอนเนี่ยก็ถือว่ามาแรงมากๆเลย แฟนคลับเนี่ยก็รอการขึ้น stage นะครับอยากเห็นแล้วว่าถ้าหากเด็กๆนะขึ้นไปโชว์บนเวทีจะปังขนาดไหนจะจิกกล้องแตกจะเล่นกล้องจะโชว์ยังไงกันบ้างนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ปล่อย MV เดบิวต์ปุ๊บก็ยังคงเงียบอยู่แฟนๆก็ถามถึงว่า YG เขาจะโปรโมทแบบใดกันทำไมยังเงียบไม่มีคอนเทนต์ไม่มีแม้แต่คลิปเต้นหรือว่าใดๆก็ตามมีเพียงแค่ Instagram Reels เท่านั้น ในตอนนี้นะครับสื่อของทางเกาหลีใต้เขาก็ได้มีการออกมาพูดถึงกันแล้ว ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ YG เนี่ยก็บอกว่าขณะนี้นั้นยังไม่มีกำหนดการสำหรับ BABYMONSTER ในการเปิดตัวหรือว่าการปรากฏตัวในรายการเพลงต่างๆ ของประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะครับ และก็หากจะมีแผนหรือว่าจะมีการขึ้นโปรโมทในรายการเพลงเนี่ยจะประกาศให้แฟนๆได้รู้กันอีกที แต่ว่าตอนนี้นั้นยังไม่ขึ้นโปรโมทบนรายการเพลงสักรายการเลยทำเอาแฟนๆเนี่ยร้องฮะกันทั้งด้อมเลยนะครับว่าอ้าวสรุปแล้วเนี่ยจะขึ้นโปรโมทใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้จะมีอีกทีและจะมาประกาศอีกครั้งใช่หรือเปล่า หรือว่ายังไงกันแน่ หรือว่าจะเป็นการ comeback ครั้งหน้าเลยที่เด็กๆจะขึ้นโปรโมทบน stage รายการเพลง ครั้งนี้ผลงานเดบิวต์ก็คือปล่อยเป็นดิจิทัลแบบนี้ไปก่อน และให้ทุกคนเนี่ยติดตามคอนเทนต์อื่นๆ หลังจากนี้ผ่านทางช่อง YouTube ของ BABYMONSTER เท่านั้น ก็ทำงงเลยนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละสไตล์ YG เขานะครับก็จะลึกลับแบบนี้เดบิวต์แบบเด็กอสูรนะครับก็จะต้องแปลกแล้วก็แหวกแนวไปหน่อยแฟนๆก็ทำได้เพียงแค่รอนะครับแล้วก็อดทนเท่านั้นเพราะว่าก็รอมาแล้วเป็นปียังรอได้เดี๋ยวรอขึ้น stage ปุ๊บเนี่ยทาง YG เขาจะมาประกาศให้รู้กันอีกที แต่ใดๆก็คือเราก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไม YG ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรไปมากกว่านี้ น่าจะเพราะว่าความไม่พร้อมอื่นๆนั่นแหละเราไม่รู้นะครับแต่ยังไงก็ตามวนดู MV ไปก่อนละกันนะครับทุกคนแล้วมารอการอัปเดตความเคลื่อนไหวจากทางค่ายอีกครั้งว่าเด็กๆ BABYMONSTER นั้นจะขึ้นโปรโมท BATTER UP บนรายการเพลงอีกทีวันไหนและรายการอะไรบ้างนะครับหรือว่าจะมีคอนเทนต์พิเศษลงในช่อง YouTube ก็ติดตามรอกันได้ หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะรีบมาแชร์ทันทีเลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง